สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาวหลาจะพาทุกคนมาทำเมนูแซ่บๆกันอีกแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาตำน้ำจิ้มเอาไว้กินกับซีฟู้ดกันนะคะน้ำจิ้มวันนี้สาวหลาจะทำเป็น3รสและก็จะทำเป็น2อย่างนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันเลยค่ะพริกลงไปความเผ็ดตามชอบนะคะหลังจากนั้นก็ใส่รากผักชีลงไปและก็ตามด้วยกระเทียมนะคะใส่ลงไปสัก5กลีบเล็กๆตามด้วยเกลือสักเล็กน้อยหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนโขลกรวมกันให้ละเอียดนะคะได้ความละเอียดประมาณนี้ก็จะมาเริ่มปรุงใส่ผงนัวลงไปค่ะตามด้วยน้ำปลาสัก
น้ำ ค่ะ
4-5 ช้อน เสร็จแล้วก็บีบมะนาวลงไปสาวหลาใช้ประมาณ2ลูกนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะแล้วก็โคเลโคเลโคเลให้เข้ากันให้น้ำตาลของเราละลายนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่น้ำต้มสุกลงไปประมาณ3ช้อนค่ะแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันอีกทีนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มสูตรนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะรสชาติเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานนะคะรสชาติอร่อยมากๆโรยหน้าด้วยผักชีเป็นขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้วก็ไปตำน้ำจิ้มสูตรที่2นะคะใส่พริกลงไปตามด้วยรากผักชีแล้วก็กระเทียมค่ะและก็ตามด้วยเกลือป่นสักเล็กน้อยใส่ผงนัวลงไปนิดนึงสาวหลาก็จะหั่นตะไคร้บางๆลงไปนะคะสูตรนี้ก็จะตำรวมกันให้ละเอียดค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วความละเอียดได้ที่ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำกระเทียมดองลงไปประมาณ3ช้อนนะคะหลังจากนั้นก็เหยาะน้ำปลาลงไปประมาณ 4-5 ช้อนค่ะทุกคนเสร็จแล้วก็บีบมะนาวสดลงไปสาวหลาก็จะใช้ประมาณ2ลูกเช่นกันค่ะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าต้มสุกประมาณ3ช้อนนะคะทุกคนแล้วก็โคเลโคเลทุกอย่างให้มันเข้ากันดีค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปเทไว้ในชามก่อนนะคะและก็อย่าลืมตบท้ายด้วยตะไคร้หั่นฝอยสักเล็กน้อยค่ะทุกคนเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนค่ะดูในส่วนของซีฟู้ดวันนี้สาวเราจะใช้เป็นกุ้งนะคะใช้กุ้งขาววันนี้ไปได้มาจากตลาดตัวใหญ่ดีมากๆก็มาล้างทำความสะอาดเขานะคะเสร็จแล้วก็จะมาตัดหนวดกุ้งหลังจากนั้นก็ตั้งหม้อใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็เทกุ้งลงไปนะคะเติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวกุ้งมันจะมีน้ำออกมาอีกนะคะเปิดไฟปิดฝารอให้กุ้งด้านล่างของเราสุกก็จะคนกุ้งด้านบนของเราลงไปด้านล่างนะคะและก็ปิดฝาต่อไปแล้วก็อบต่อไปนะคะจนกว่ากุ้งของเราจะสุกแต่ไม่ให้สุกมากนะคะเพราะถ้าสุกมากเดี๋ยวกุ้งจะเหนียวจะไม่กรอบแล้วก็ไม่หวานด้วยค่ะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนสาวหลาก็จะปิดแก๊สได้เลยแล้วก็จะไปเทลงในถาดเอาไว้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ซีฟู้ดของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟคู่กันกับน้ำจิ้ม3รสของเรานะคะจิ้มสูตรแรกก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานไม่มีรสชาติไหนที่โดดไปกว่ากันนะคะรสชาติอร่อยแซ่บนัวมากๆสูตรนี้บอกเลยว่าเอาไปกินกับเมี่ยงก็อร่อยค่ะทุกคนกินจิ้มกับปลาหมึกหรือว่ากุ้งหอยได้หมดเลยนะคะส่วนน้ำจิ้มสูตรที่2ของเรานะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมือนกันแต่ว่าเราใส่ตะไคร้ลงไปด้วยความหอมของตะไคร้จะทำให้น้ำจิ้มของเรานะคะเวลาเอาไปกินกับซีฟู้ดหรือเมี่ยงเนี่ยบอกเลยว่าเข้ากันดีมากๆรสชาติเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานเหมือนกันค่ะทุกคนแต่เอกลักษณ์ของเขาก็จะมีความหอมของตะไคร้นะคะสูตรนี้อยากแนะนำมากๆเพราะว่ามันอร่อยจริงๆค่ะไม่รู้จะพูดยังไงอยากให้ทุกคนลองนะคะส่วนตัวแล้วสาวหลาก็กินน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเยอะแล้วค่ะทุกคนแล้วก็กินบ่อยแล้วแต่มาเจอน้ำจิ้มที่เราใส่ตะไคร้นะคะมันจะมีความหอมแล้วก็อร่อยเวลากินคู่กันกับซีฟู้ดมันเข้ากันดีมากๆเลยค่ะเพื่เพื่อนๆที่ชื่นชอบสูตรไหนก็อย่าลืมเอาไปทำกินนะคะ
ค่ะ น้ำ และ รส โดย ค่ะ
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหล้าด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ